มาต่อกันที่ฟุตซอลไทยกันบ้างครับ สู้สมศักดิ์ศรีแล้วนะครับ คว้าอันดับ สาม ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนได้สำเร็จติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
หลังเกมฟุตซอลทีมชาติไทยชนะออสเตรเลีย สี่ต่อศูนย์ คว้าอันดับ สาม อาเซียนฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ ที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน โคราช มิเกลโรดริโกเฮดโค้ชทีมชาติไทยมีความสุขในเกมนี้ จริงๆผู้เล่นของเราค่อนข้างล้า ก่อนลงเตะนัดสุดท้ายมีทั้งบาดเจ็บไม่สามารถลงสนามได้ และมีการบาดเจ็บรบกวนอยู่หลายคน จริงๆก็มีข้อผิดพลาดอยู่บ้างเหมือนกัน แต่สุดท้ายผลการแข่งขันออกมาดีต้องชื่นชมทุกคน และสิ่งที่ดีใจมากคือแฟนๆ ที่เข้ามาเชียร์เป็นจำนวนมากในเกมนี้ทุกคนยัง support ทีมชาติไทยเสมอ สำหรับภาพรวมในทัวร์นาเมนต์นี้ตั้งแต่เริ่มเลือกที่จะเสี่ยงใช้ผู้เล่นใหม่เพื่อเป้าหมายระยะยาว คือการฝึกฝนผู้เล่นเหล่านี้ไปสู่ระดับนานาชาติ ได้มาเจอทีมระดับเอเชียทั้งเวียดนาม อินโดนีเซีย และออสเตรเลีย ยิ่งเราให้พวกเขาเผชิญหน้ากับเกมใหญ่มากเท่าไหร่ ก็มีประโยชน์มากเท่านั้น ทางด้านนายสุทินบัวตูมผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยก็บอกว่าการจบที่สามในทัวร์นาเมนต์นี้ของทีมสายเลือดใหม่ก็อาจจะมีสะดุดไปบ้าง แต่น้องๆก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาพร้อมที่จะสู้ในทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ขอขอบคุณกำลังใจจากแฟนฟุตซอลไทยทั่วประเทศ รวมถึงกำลังใจจากผู้สนับสนุนที่ร่วมอัดฉีดเงินรางวัลเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักเตะ
ขอบคุณแฟนฟุตซอลชาวไทย คนไทยทั้งประเทศ แล้วก็คนโคราชที่มาชมฟุตซอลวันนี้อย่างเนืองแน่นระหว่างฟุตซอลทีมชาติไทยกับทีมชาติออสเตรเลีย เป็นภาพรวมที่เป็นนักเตะรุ่นใหม่ เพิ่งลงสนามหลายคนนะครับ เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเป็นสายเลือดใหม่ สังเกตดูว่าเกมที่ไม่มีความกดดันเนี่ยเราจะเล่นได้ดีมาก เยี่ยมเป็นทีมเวิร์กที่ดี เราพอใจผลออกมา เราได้อันดับสาม แต่สิ่งที่เราได้คือประสบการณ์ให้น้องๆ ที่จะก้าวต่อไปในการเป็นฟุตซอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ แทนชุด เอ ในอนาคต และก็ขอบคุณผู้ที่ให้กำลังใจผู้ที่สปอนเซอร์อัดฉีดนะครับ มีคุณท่านคุณแม่วลีพรตันติวงศ์นะครับ ที่ท่านเป็นประธานบริษัทสงวนวงศ์อุตสาหกรรมจำกัดทุกนัดที่ชนะท่านมอบเงินให้นะครับ แล้วก็ พรรคพวกผมก็ช่วยเป็นบางส่วนนะครับ
หลังจากนี้ฟุตซอลไทยจะแยกย้ายไปเล่นให้กับสโมสรต้นสังกัดในฟุตซอลไทยลีก ก่อนจะกลับมารวมตัวผสมผสานกับตัวเก๋าจากฟุตซอลโลกในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนเมษายนปีหน้า เอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพ นิติพันธ์สมบุติรายงานจากจังหวัดนครราชสีมาครับ